ครอบครัวสุนัขมีมากกว่า สามสิบ สายพันธุ์ แต่ละสายพันธุ์สมควรได้รับความสนใจเป็นพิเศษ โดยธรรมชาติแล้ว สุนัขเป็นสัตว์กินเนื้อขนาดกลางไปจนถึงขนาดใหญ่ ซึ่งจัดอยู่ในประเภทของหมาป่า สุนัขจิ้งจอก หรือสุนัขทั่วไป แต่ยังมีครอบครัวของพวกมันบางชนิด เป็นสายพันธุ์ที่มีลักษณะเฉพาะที่รวมตระกูลย่อยทั้งสามไว้ด้วยกันสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาที่มีประโยชน์อีกครั้ง วันนี้เราจะทำความรู้จักกับสิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์อีกชนิด นี่คือสุนัขจิ้งจอกในร่างหมาป่า พบกับชีวิตของหมาป่าเคราขาวกันค่ะหมาป่าเคราขาวเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดหนึ่ง อยู่ในวงสุนัข มีความคล้ายคลึงกับสุนัขจิ้งจอก แต่จะมีขนาดใหญ่กว่ามากพวกมันมีขนาดลำตัวไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตร มีน้ำหนักประมาณ ยี่สิบห้า กิโลกรัม และมาพร้อมกับขาที่ยาวกว่าสุนัขทั่วไป ซึ่งทำให้เป็นหนึ่งในสมาชิกที่สูงที่สุด โดยมีความสูงได้ถึง เก้าสิบ เซนติเมตร เช่นเดียวกับหมาป่าสีเทา ถึงแม้จะมีน้ำหนักมากถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัม พวกมันยังเป็นสุนัขที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในบรรดาสุนัขทั้งหมด แต่หมาป่าเคราขาวมีขนที่หลังส่วนบนและลำคอยาวกว่าอย่างเห็นได้ชัดสำหรับสัตว์ที่มีแผงคอที่แปลกประหลาด ทำให้เป็นที่มาของชื่อหมาป่าชนิดนี้ คุณจะพบหมาป่าเคราขาวในประเทศต่างๆของอเมริกาใต้ โดยเฉพาะในบราซิล พวกมันเลือกพื้นที่เปิดโล่ง ส่วนใหญ่เป็นทุ่งกว้าง ตามพุ่มไม้และแม้แต่พื้นที่แอ่งน้ำอีกด้วยในช่วงเวลากลางวัน พวกมันมักจะอยู่กันอย่างสงบ หลังจากที่ท้องฟ้าสิ้นแสง การล่าเหยื่อก็จะเริ่มขึ้นในทันที พวกมันจะไม่ออกล่าเป็นฝูง ดังนั้นการล่าเหยื่อจึงเกิดขึ้นเพียงลำพังเท่านั้น ใบหูที่มีขนาดใหญ่ช่วยจับตำแหน่งของเสียงได้เป็นอย่างดี ขาที่ยาวก็ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยที่ยอดเยี่ยม ถึงแม้จะมีหญ้าขึ้นสูงก็ตามสำหรับการล่าเหยื่อแต่ละครั้ง หมาป่าเหล่านี้ส่วนใหญ่ใช้กลอุบายของจิ้งจอก และเข้าหาเป้าหมายด้วยการกระโดดอย่างรวดเร็ว แต่บางครั้งการกระโดดนั้นไม่เพียงพอที่จะทำให้จับเหยื่อได้ง่ายๆ พวกมันต้องหาเหยื่อด้วยวิธีใหม่ ทำด้วยการขุดหลุมจากที่ซ่อนของเหยื่อ และใช้ปากที่ยาวของมันล้วงหาเหยื่อในโพรงนั้น ส่วนใหญ่เหยื่อของสุนัขเหล่านี้จะไม่ใช่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ แต่จะเป็นสัตว์จำพวกหนูหรือกระต่ายมากกว่า แต่ในบางครั้งพวกมันก็สามารถจับนก แมลง และแม้แต่งูก็ล่าได้เช่นกัน อย่างไรก็ตาม สิ่งนี้ก็ไม่ใช่เหยื่อที่ดีที่สุด บางครั้งพวกมันก็ไม่รังเกียจการกินผลไม้และหัวของพืช โดยทั่วไป ประมาณครึ่งหนึ่งของอาหารสุนัขเหล่านี้ ประกอบด้วยอาหารจากพืชเป็นส่วนใหญ่ พวกมันจึงเรียกได้ว่าเป็นสัตว์กินพืชทุกชนิด อาหารที่ชื่นชอบคือผลไม้คล้ายกับมะเขือเทศ ถึงกับตั้งชื่อผลไม้ว่าผลหมาป่า แม้จะมีวิถีชีวิตอย่างโดดเดี่ยว แต่พวกมันก็อยู่กันเป็นคู่ได้เช่นกัน เมื่อเจอกับคู่ชีวิต ถึงแม้จะอยู่นอกฤดูผสมพันธุ์ก็ตาม พวกมันยังครอบครองอาณาเขตไกลถึง สามสิบ ตารางกิโลเมตร เพื่อเป็นพื้นที่สำหรับล่าเหยื่อ และการเดินลาดตระเวนทุกครั้ง ก็จะทำเครื่องหมายทิ้งไว้เพื่อแสดงอาณาเขต พวกมันจะส่งกลิ่นฉุนรุนแรง และยังสามารถเตือนไม่ให้ผู้อื่นเข้ามาในอาณาเขตของพวกมันได้เช่นกัน แต่เมื่อพูดถึงหมาป่าเหล่านี้ คุณจะไม่สามารถละเลยเสียงของพวกมันได้ และนี่คือเสียงเตือนว่าพวกมันอยู่แถวนี้ ในบางครั้งการส่งเสียงฮึดฮัดแปลกๆ ก็สามารถใช้เพื่อข่มขู่คู่แข่งได้ แต่สำหรับสุนัขจิ้งจอกปารากวัย ซึ่งมีขนาดเล็กเป็นสองเท่าของพวกมัน วิธีนี้กลับใช้ไม่ได้กับสุนัขเหล่านี้ และแม้ว่าหมาป่าเคราขาว จะเป็นตัวแทนหมาป่าขนาดใหญ่ที่สุดในภาคใต้ของอเมริกา แต่โดยธรรมชาติแล้ว พวกมันเป็นสัตว์ที่ระมัดระวังและขี้อาย ปกติในฤดูร้อนหรือต้นฤดูใบไม้ร่วง พวกมันจะให้กำเนิดลูกสุนัข สามถึงหก ตัว จะมีน้ำหนักประมาณ สี่ร้อย กรัม ในขณะที่ช่วงเดือนแรก ขนของพวกมันจะมีสีเข้ม และแตกต่างเพียงปลายหางสีขาวเท่านั้น หลังจากที่อายุมากขึ้น ลักษณะก็จะเริ่มเปลี่ยนไปเหมือนพ่อแม่ของพวกมัน ในหมู่สุนัขวัยรุ่นจะมีนิสัยเหมือนเด็ก แต่ในตัวผู้ที่โตเต็มวัยจะดูแข็งแกร่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สำหรับตัวเมียพวกมันก็มีวิธีพัฒนาทักษะเพื่อให้มีชีวิตต่อไป โดยปราศจากความช่วยเหลือจากพ่อแม่ ในชีวิตวัยที่ยังเป็นทารก แม่สุนัขจะเป็นผู้สอนลูกให้รู้จักการล่าสัตว์ และปกป้องจากผู้ล่ารายอื่น อย่างไรก็ตาม ในที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติ สำหรับบทบาทของพ่อก็ยังไม่ชัดเจนมากนัก เนื่องจากที่อยู่อาศัยที่ค่อนข้างลึกลับอย่างมาก และยังหาตัวได้ยากอีกด้วย ถึงแม้จะมีขาที่ยาว แต่ก็ไม่สามารถอวดความเร็วในการวิ่งได้ ดังนั้นสุนัขเหล่านี้จึงไม่เหมาะกับการวิ่งระยะไกล แต่ก็ไม่จำเป็นสำหรับพวกมันมากนัก เพราะแทบไม่มีศัตรูที่จะเป็นอันตรายแม้แต่น้อย อย่างไรก็ตาม ความเชื่องช้าก็ทำให้พวกมันเป็นเหยื่อของมนุษย์ ชาวบ้านมีความเชื่อกันว่า อวัยวะของสัตว์บางชนิดช่วยในการรักษาโรคได้ และคาวบอยของโบลิเวียเชื่อว่า ถ้าคุณนั่งบนผิวหนังของหมาป่าเหล่านี้ ความโชคร้ายจะผ่านพวกเขาไปอย่างแน่นอน ในขณะเดียวกัน สำหรับมนุษย์แล้ว หมาป่าเหล่านี้แทบไม่มีอันตรายแม้แต่น้อย เหตุการณ์ที่เข้าหามนุษย์ ส่วนใหญ่มักจะเสียชีวิตบนท้องถนน โดยเฉพาะหมาป่าหนุ่มสาวที่กำลังมองหาอาหาร มักจะเข้าหาคนที่คุ้นเคยกับอาหารง่ายๆ ทำให้พวกมันสูญเสียความระมัดระวัง ซึ่งอาจจบลงไม่ดีสำหรับพวกมันได้ และการลดลงของที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติ ทำให้สัตว์ที่สวยงามและน่าอัศจรรย์เหล่านี้กำลังลดจำนวนลงอย่างมาก ตามธรรมชาติแล้วพวกมันมีอายุได้ถึง สิบห้า ปี ประชากรของพวกมันมีประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ชีวิต การเคารพธรรมชาติเท่านั้น ที่จะช่วยให้คุณสามารถรักษาและเพิ่มประชากรพวกมันได้ ถ้าคุณชื่นชอบในเรื่องราวของเรา ฝากกดไลค์และสนับสนุนช่องของเราด้วยนะคะ สาระน่ารู้ยังรอคุณอีกมากมาย สวัสดีค่ะ